ก็มีการประสานงานกันนะคะแล้วก็เจรจาทั้งหมดนะคะเพื่อจะรักษาอธิปไตยนะคะของประเทศชาติ แล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะสามารถเจรจากันด้วยสันติวิธีทำให้ไม่ต้องมีการประทะกันเรื่องของ ชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลนะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์นะคะที่ขัดแย้งตามแนวชายแดนค่ะก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็คุยกันหลายภาคส่วนนะคะแล้วก็ตอนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีหมดนะคะคุยกันตามความจริงใจนี่แหละค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องการเห็นคนทั้งสองประเทศมีปัญหากันเราเร่งเครื่องในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะคะเราก็ไม่อยากให้มันต้องมาเป็นสนามรบหรืออะไรในระดับของนโยบายเองก็ได้คุยกันภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ระหว่างกระทรวงทุกหน่วยงานนะคะทั้งไทยกับกัมพูชาก็คุยกันตัวดิฉันเองนะคะก็ได้คุยกับนายกของกัมพูชานะคะแล้วก็ทางท่านประธานวุฒิสภาด้วยนะคะแล้วท่านฮุนเซนเองนะคะก็ได้มีการ ประสานงานนะคะส่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยึกบุญชัยนะคะเพื่อมาขอความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขแล้วก็มาดูบริเวณที่มีการพิพาทกันนะแล้วเราก็มีการปรับกำลังพลนะคะในพื้นที่นะคะให้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะนี่พูดถึงพื้นที่ที่พิพาทกันนะคะการจะพูดว่าคำว่าถอยหรืออะไรเนี่ยนะคะทั้งสองฝั่ง เราก็ไม่อยากใช้คำนี้เราใช้คำว่าปรับกำลังเพราะว่าก็จะเป็นการให้เกียรติทั้งสองฝั่งที่ในเรื่องของทางกัมพูชานะคะที่จะส่งเรื่องไปยัง ICJ นะคะทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะคะกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ดำเนินการผ่านวิธีทางการทูตนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้คุยกับ หัวหน้าหน่วยทุกๆคนนะคะซึ่ง ได้รายงานตรงนะคะตลอดเวลาแล้วก็ บางอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้นายกออกมาพูดได้นะคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ค่อนข้างจะไม่ดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการสื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ทุกๆท่านนะคะไม่สร้างความแตกแยกกันเองภายในประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะว่า เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยสันติวิธีนะคะ